เอาน้ำ
อัมพร สว่างแดนดินครับแจ้วันพี่น้องพาพี่น้องกินข้าวมื้อนี้แกงเห็ดครับหนึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง สวัสดีครับผมเป็นพี่น้อง
มันบ่ทันละเป็นหยัง
อัมพร สว่างแดนดินครับพี่น้อง มื้อนี้สิพากัน แกงเห็ด แกงเห็ด original สิเป็นบ่น้อพี่น้องเอ้ยใส่เห็ดเอาใส่ตะไคร้ สูตรยายวันครับ
สูตรมั่วเฮ็ดบ่
<laughs> สูตรมั่วพี่น้อง
บ่เคยเฮ็ดบ่
โอ้บ่เคยเห็ดนะครับนี่ ใส่หยังเห็ด ต้มน้ำแล้วก็ตะไคร้ครับพี่น้อง
ตำบักพริกใส่
แล้วยังบ่นี่ตำพี่บ่ใส่ขานะบ่ เอามีหยังเนี่ยบักบวบพร้อมบ่นี่
ใส่บักบวบ
มาพี่น้อง บักบวบครับบักบวบ
เก่ง
ผักคุณตู
ใส่เธอคือว่าสิอันเจ้าเฮ็ดคลิปเลี้ยวแล้วเธอมาถ่ายเฮ็ดหยัง
YouTube จ้า ช่อง YouTube นะจ้า พอดสว่างเด่นดินพี่น้อง ครัวยายวัน แกงเห็ดใส่บวบ
แกงลาว
แกงแบบอีสานมาเท่าพี่น้อง
บวบหอมนั่นล่ะ
กิริยาผู้สุภาพขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ เห็ดแบบบ้านๆครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวตามบักพริกกันแม่บ้านแป๊บนึงครับ ใส่บวบวบลงไป ถ้าจะเข้าพี่น้อง ตำบักพริกก่อนพี่น้อง บ่ต้องใส่หลายครับอย่ามันเผ็ด คือบ่เนาะแกงเห็ดมื้อนี้บ่เคยเฮ็ดครับเดี๋ยวตำพริกแป๊บนึงครับพี่น้อง <laughs> อดสาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ครั้งแรกที่ยายวัน สิแกงเห็ด ตำบักพริกก่อนครับ ตำบักพริกแล้วใส่บักขามเปียกพี่น้อง สมจักหน่อย ใส่บักพริกที่ตำเข้าไปครับพี่น้อง
โอ้
เอา มันจะบ่เผ็ดบ่ครับเดี๋ยวนี้เป็นหลายแท้ แดงจึ้งครึ่งอยู่บ้านนี้
กินได้บ่
ไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปพี่น้องว่าสิเป็นยังไง
กินได้บ่ล่ะฮะ
เอาละครับสีเริ่มเป็นตะกินแล้วครับพี่น้อง ถ่ายจะเข้าครับ
ปลา
ใส่ปลาแดกพร้อมพี่น้องเนี่ยเบิ่งเนี่ย เมื่อปลาแดกปลาแดกบ้านได้ครับเนี่ย
โอ้ย
เห็นไหมบ้างเฮ้ยบุญนะปลาดปลาลาปลากระดีครับพี่น้องปลาแดกปลากระดีบ้านเฮาครับพี่น้อง
ปลาร้าปลากระดี ยโสธร
หลังจาก ใส่ปลาแดกไปแล้วมาเบิ่งกันต่อพี่น้อง
ผงนัวใส่ละ
ใส่ระบบผงนัวใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง
ใส่ผงนัวจังหน่อย
ใส่ใส่ใส่ ปาดใส่หลายแท้ ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง
เกลือ
ใช่ละเข้าหนึ่งแล้วบ่
หนึ่งแล้วพี่
ไอพี่น้อง อ่าพุ่นน่ะ
หวดขาดหวดขาดยังบ่ได้ซื้อ
เบิ่งพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ
เอาน้ำ
อัมพรสว่างแดนดินครับแจ้วันพี่น้องพาพี่น้องกินข้าวมื้อนี้ แกงเห็ดครับหนึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง ใส่น้ำปลาลงไปครับหลังจากใส่ปลาแดกแล้วก็ใส่น้ำปลาพี่น้อง เหลือแต่ผักเด้อบาดนี่
นี่แหละเห็ดอันนั้น
เห็ด original เพิ่นว่า
เห็ดโคนกรุงเทพ
บ่ เห็ดโคนหรือเห็ดห่าง
เห็ดห่าง
มากินแกงเห็ดห้างพี่น้อง
ชิมก่อนนะไม่รู้จะกินได้
เดี๋ยว โฟกัสก่อนถ่ายรูปก่อน โอเค
เออก็อร่อยอยู่นี่หว่า
โอ้บาด
ว่านัว ใส่ใบแมงลัก โอ้ยกินปลาร้าออกหวนหวน
โอ้ยหอมสิพี่น้อง
โอ้ก็
หอมปลาแดก
เป็นอยู่ได้ล่ะ
<laughs> ซิมมึง อย่าวันซิมมึงก่อน ไปได้
อร่อยอยู่
บาดหนึ่งสองสามอ่าตัวบุญนะ
ผักอีตูผักอีตู
ไผ่ตัวก็ต้นหอมพี่น้อง อีตัวก็หอมบัวเฮา
จางจักหน่อยวะ
เจ้าจ้างเอาตือปลาแดกที่ละใส่ปลาแดก
บ่บ่มากินปลาแดกหลาย
บ่
อุ้ยหอมออกมาหอดหมอเลย
อ่าตัวพี่น้อง เขาเอื้อนหอมมานอกจอพี่น้อง
เสร็จแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วบ่
มาดูผู้ใดสิกิน
เรียบร้อยเสร็จแล้วมาเด้อพี่น้องเด้อ อัมพรสว่างแดนดินกับแย่วันส่วนพี่น้องกิน แกงเห็ดมื้อนี้บ่ได้โอ้ยหอมอีหลีพี่น้องหอมปลาแดกคัก อ๋อเข้ากัน เต็มหวดนึงครับพี่น้อง มาเด้อบ้านนี้
เฮ็ดแนวอื่นต่อกันเนอะ อ้าวไป
เรื่องหยังเอาเขาแล้วก็แล้วตัวนี้ เขาคนหนึ่งแล้ว
แหนมมา
นี่นะพี่น้อง
เอาไป
ปาดมึงเนี่ย เอิ้นพี่น้องกินน้ำเนี่ย
มาเด้อหัว
มาเด้อครับ แกงเห็ดห้างครับพี่น้อง เห็ดห้าง
แกงเห็ดแมคโคร
<laughs> แม่โก มาพี่น้องเซฟๆน้องกันครับ พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ไป